สวัสดีครับพี่น้องป้องไปสู่ปู่สุภเลิศสวัสดีครับ เอฟ ซี อบตไปครับมามือนี้ครับ ได้เงินหนึ่งพันเซนครับผมเนาะพาไปกดหน้าหน่อยเนาะกดน้ำดื่มผมเนาะ ครับมาได้พี่น้องเด้อ มันมีอย่างนี้ครับ นี่ครับกดหนึ่งพันเซนครับไปกันเลยครับ ที่ญี่ปุ่นของผมมีทุกอย่างครับผมโอ้ยหลายครับพี่น้องอยากกินน้ำยังครับกดเลยครับ นะ นี่ได้ชุด ใส่น้ำส้มครับผม อ่า what you want อ่าสักโจ โอเค You what you want?
ポカリ。
Yes.
ポカリ、はい。
Okay.
そう。
โอเคครับ น้ำดื่มครับผมเกลือแร่ครับผมขอบคุณครับที่กดติดตามครับผมสวัสดีครับ